ค่ะต่อไปเราจะมาสาธิตการซักประวัติการเจ็บป่วยกันนะคะเชิญผู้ป่วยท่านต่อไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งค่ะผู้ป่วยชื่ออะไรคะ
ภาพัฒกรมีเดชค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะคุณภาพัฒกรมีเดชดิฉันจิรวดีศรีกุลพิพัฒน์นะคะจะมาทำการซักประวัติ คุณภาพัฒกรเพื่อที่จะไปเป็นข้อมูลประกอบในการวินิจฉัยโรคและทำการแก้ปัญหาให้กับคุณภาพัฒกรนะคะคุณภาพัฒกรนามสกุลอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ มีเดชค่ะ
มีเดชอายุสักเท่าไหร่คะ
26ค่ะ
อายุ26เพิ่งผ่านเบญจเพสเพิ่งผ่านวันเกิดมานี่เนาะโอเค
ค่ะ
Happy Birthday นะคะให้มีความสุขมากๆเนาะ คุณภาพัฒกรอายุ26ปีนี่ทำงานแล้วหรือยังคะ
ทำงานแล้วค่ะ
ทำงานแล้วนะคะขอโทษนะคะแต่งงานแล้วหรือยัง
ค่ะ ยังค่ะ
ยังไม่มีครอบครัวนะคะแล้วตอนนี้คุณภาพัฒกรอยู่กับใครอะคะ
ค่ะ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อยู่กับคุณพ่อคุณแม่วันนี้มาโรงพยาบาลด้วยสาเหตุอะไรคะ
มีอาการปวดท้องค่ะ
ปวดท้องปวดบริเวณไหนคะ
บริเวณทั่วๆท้องค่ะ
ปวดบริเวณที่ท้องปวดมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
ค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
อ๋อแล้วก็ หลังจาก ปวดท้องแล้วมีอาการอย่างอื่นด้วยไหมคะ
มีอาการท้องเสียค่ะ
มีอาการท้องเสียท้องเสียถ่ายเป็นน้ำหรือมีมูกเลือดอะไรไหมคะ
ค่ะ ถ่ายเป็นน้ำค่ะ
ถ่ายเป็นน้ำถ่ายมากี่ครั้งแล้วคะ
ประมาณ10ครั้งแล้วค่ะ
10 ครั้งแล้วรู้สึกยังไงรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรงไหม
ค่ะ ใช่ค่ะอ่อนเพลียไม่มีแรงค่ะ
ค่ะแล้วอยู่ที่บ้านถ่ายมาตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยคุณภาพัฒกรได้ทานเป็นพวกผงเกลือแร่หรือทานยาอะไรมาบ้างคะ
มีทานเกลือแร่ค่ะ
มีทานเกลือแร่ทานไปกี่ซองแล้วคะเนี่ย
ค่ะ ซองเดียวค่ะ
ซองเดียวนะคะทานเป็นเกลือแร่ที่เป็นผงที่เป็นรสส้ม
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วมีอาการอย่างอื่นอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีคลื่นไส้อาเจียนอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
มีปวดศีรษะไหมคะ
ไม่มีค่ะ
รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเป็นไข้อย่างนี้เป็นไหมคะ
ไม่เป็นค่ะ
เคยมีอุบัติเหตุอะไรไหมคะเมื่อก่อนตอนเด็กๆอุบัติเหตุเคยไหม
ไม่ ไม่มีนะคะ
ไม่มีนะคะไม่มีอุบัติเหตุอะไรเลย
ใช่ ค่ะ
ถามอีกนิดนึงคุณพ่อคุณแม่ค่ะยังอยู่ใช่ไหมคะ
ยังอยู่ค่ะ
ท่านมีสุขภาพแข็งแรงไหม
คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงค่ะแต่ว่าคุณแม่มีโรคประจำตัว
ค่ะ ท่านทำงานทั้งคู่ไหมคะ
ค่ะ ทำงานค่ะ
คุณแม่เป็นอะไรคะโทษนะคะ
เป็นโรคหัวใจค่ะ
เป็นโรคหัวใจหัวใจอะไรเอ่ยชนิด
ค่ะ เป็นโรคหัวใจรั่วค่ะ
หัวใจรั่วและได้ทำการรักษาไหมคะ
ได้ทำการรักษาค่ะ
เป็นมากี่ปีแล้วรักษาที่ไหนคะ
เป็นมาประมาณ10ปีค่ะก็
10 ปี
รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลทรวงอก ค่ะ
โทษนะคะ คุณภาพัฒกรนี่ มีพี่น้องอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เป็นลูกคนเดียวเป็นลูกคนเดียว
ค่ะ
รู้สึกว่าน้ำหนักที่ชั่งมาเนี่ย
ค่ะ
ประมาณ80 กิโลนะคะอาจจะเกินไปนิดนึงเนาะ
80 ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ มีปัญหาทางด้านน้ำหนักบ้างไหมคะ
มีคุณพ่อค่ะ
คุณพ่อน้ำหนักเกิน
ค่ะ ใช่ค่ะ
และความสูงของพ่อสูงกว่าคุณภาพัฒกรหรือว่าเตี้ยกว่า
สูงกว่านิดหน่อยค่ะ
สูงกว่านิดหน่อยนะคะอาจจะแนะนำให้ไปออกกำลังกายบ้างเนอะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยพอ
ค่ะ ค่ะ
ใกล้ถึงวัยหมดประจำเดือนถ้าคุณภาพัฒกรโตไปอ่ะจะมีปัญหานิดนึงพวกตามข้อตามอะไรเราอาจจะปวดนะอาจจะต้องไปออกกำลังกายนิดนึงนะคะชอบเล่นกีฬาไหมคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่ชอบเลย
ค่ะ
ชอบอะไรเอ่ย
รับประทาน
รับประทานชอบทานอะไรคะ
หมูกระทะ
หมูกระทะนั่นไงมันเลยไปเพิ่มน้ำหนักคุณภาพัฒกรนะคะสรุปว่าวันนี้คุณภาพัฒกรมาด้วยอาการที่ปวดท้องปวดบริเวณท้องนะคะปวดมาประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ ปวดท้อง ค่ะ 1 วัน
1 วันก่อนมาโรงพยาบาลนะคะแล้วมีอาการท้องเสียด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพยาบาลจะนำข้อมูลที่คุณภาพัฒกรให้นะคะ
ค่ะ
ไปให้คุณหมอวินิจฉัยโรคและทำการรักษา
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวหลังจากที่ซักประวัติเสร็จแล้วคุณภาพัฒกรอาจจะต้องนั่งรอคุณหมอสักครู่นะคะ
ค่ะ
ในระหว่างที่คุณภาพัฒกรนั่งรอคุณหมอถ้าคุณภาพัฒกร
ค่ะ
รู้สึกว่าอยากเข้าห้องน้ำนะคะให้คุณภาพัฒกรเดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวาเรามีห้องน้ำอยู่นะคะหรือในระหว่างการรอเนี่ยยังไม่เรียกชื่อคุณภาพัฒกรคุณภาพัฒกรมีอาการซึ่งเวียนศีรษะเพราะคุณภาพัฒกรถ่ายมาหลายครั้งนะคะเวียนศีรษะเหมือนจะเป็นลมให้คุณภาพัฒกรแจ้งพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่บุคลากรทุกท่านในโรงพยาบาลได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะขอบคุณมากนะคะที่ให้ข้อมูลเราเดี๋ยวเรียนเชิญคุณภาพัฒกรนั่งรอคุณหมอสักครู่นะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ